ไม่ใช่ทุกพื้นที่จะติดตั้งถังเก็บน้ำแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูการติดตั้งถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสที่หน้างานเขาใหญ่กันนะครับโดยการติดตั้งถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสของเราที่หน้างานแห่งนี้เป็นถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสขนาด 10,000 ลิตรจำนวน 3 ใบครับพร้อมระบบ softener โดย ปัญหาของที่นี่นะครับโดยเบื้องต้นก็คือการเก็บน้ำที่ไม่เพียงพอโดยแหล่งน้ำทั้งหมดจะมาจากแหล่งน้ำผิวดินและก็แหล่งน้ำบาดาลครับเบื้องต้นค่าความสกปรกความกระด้างแล้วก็ค่าตะกอนและสีครับจะมากเราจึงมีการ adjust ตัวระบบ softener สำหรับบำบัดหรือ treat เบื้องต้นก่อนที่จะเข้าสู่ระบบ RO หรือว่าการใช้น้ำเพื่ออุปโภคต่อไปครับผมหลักๆครับเบื้องต้นคือ เราจะมีการมาสำรวจหน้างานพื้นที่แต่ละพื้นที่ก่อนครับว่าเหมาะสำหรับการเลือกถังเก็บน้ำหรือว่าระบบแบบไหนโดยหน้างานที่เขาใหญ่เนี่ยครับก็คือพื้นที่ของลูกค้าเป็นพื้นที่สวนแล้วก็การใช้น้ำในบ้านเรือนด้วยครับโดยเบื้องต้น จะมีการจัดสวนแล้วก็ นำน้ำจากแหล่งน้ำผิวดินนะครับไปใช้ในการรดน้ำแล้วก็น้ำบาดาลในการที่จะชีสเข้าไปใช้ในตัวของน้ำประปาภายในครัวเรือนครับหลังจากที่เราทราบปัญหาและความต้องการของลูกค้าแล้วครับก็คือในขั้นตอนแรกครับเราจะมีการเข้ามาสำรวจหน้างานโดยรับเรื่องจากลูกค้าว่าต้องการนำน้ำไปใช้ในประเภทไหนบ้างพื้นที่ในการใช้สอยประมาณเท่าไหร่ มีจำนวนประชากรหรือว่าจำนวนผู้พักอาศัย อยู่ที่เท่าไหร่ครับ2ในการเลือกถังขนาดก็คือเราจะอ้างอิงจากข้อมูลแรกที่เราออกมาสำรวจครับโดยการใช้ก็คืออาจจะอ้างอิงจากจำนวนพื้นที่จำนวนผู้คน หรือปริมาณการใช้น้ำต่อวันของผู้คนครับโดยการเลือกถังเก็บน้ำแต่ละชนิดหรือแต่ละพื้นที่ครับต้องมีการ รู้ว่าเราจะนำน้ำกลับไปใช้หรือจะใช้ในอุตสาหกรรมหรือประเภทไหนบ้างในการออกแบบก็คือเราจะเลือกขนาดถังให้เหมาะสมกับพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดการโอเวอร์มากเกินไปครับโดยพื้นที่หน้างานแห่งนี้ก็คือ ในการเลือกถังแต่ละชนิดก็คือเพื่อ สำรองน้ำสำหรับกรณีที่มีการ น้ำผิวดินหรือว่าตัวน้ำบาดาลหมดครับตัวนี้จะเป็นการสำรองน้ำสำหรับอนาคตไปเลยโดยจะมีปัญหาขาดแคลนเรื่องน้ำเลยครับผมหลังจากที่เราออกแบบแล้วครับเราจะมีการส่งแบบที่เราผลิตให้ลูกค้าตรวจสอบ recheck ว่า match กับหน้างานไหมหรือว่าโอเคกับหน้างานที่เราสำรวจที่เราออกแบบไหมหากลูกค้าบอกว่า match แล้วก็โอเคกับแบบของเราแล้วเราจะทำการสั่งผลิตโดยบริษัทของเราครับมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองสามารถผลิตถังน้ำได้ทุกขนาดตามที่ทางวิศวกรออกแบบครับหรือตามให้สอดคล้องกับหน้างานได้เลยหลังจากผลิตเสร็จสิ้นภายใน30วันหรือ45วันในการผลิตนะครับจะมีการติดตั้งถังน้ำโดยทีมช่างผู้ชำนาญงานในการติดตั้งครับมีใบ cert รับรองในการติดตั้งแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพและเป็นไปตามมาตรฐานครับผมโดยในการติดตั้งก็คือช่างเราจะมีการมาวัดพื้นที่หน้างานก่อนติดตั้งเพื่อให้เหมาะสมกับถังและว่าสามารถขนส่งเข้ามาได้ไหม จะมีการตีเส้นวางขนาดถังก่อน ในการติดตั้งอะครับเราจะมีการยึดพุกเคมี หากมีการลงระบบตรวจสอบด้วยจะมีการเดินลายท่อตรวจเช็ค ท่อแต่ละชนิด แล้วก็มีการติดตั้งระบบ soft พร้อม test run ระบบให้ดูเลย ในระยะเวลาในการติดตั้งครับ ช่างของเราใช้เวลาในการติดตั้งไม่เกิน 3-5 วัน ขึ้นอยู่กับสภาพหน้างานและ สภาพอากาศด้วยครับผม หลังจากการติดตั้งเสร็จแล้วครับ ทีมช่างเราจะมีการ test run ระบบและส่งมอบระบบ และมีการ training ให้ลูกค้า หรือ ช่างหน้างานที่จะรับผิดชอบต่อจากเราครับ จะมีการ training บอกปัญหาที่จะเกิดขึ้นแนวทางการแก้ปัญหา แล้วก็ หากมีปัญหาที่ช่างหน้างานไม่สามารถแก้ไขได้หรือว่าไม่เข้าใจครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามทางทีมช่างเราหรือว่าทางวิศวกรเพื่อให้คำแนะนำหาก ปัญหานี้ยังไม่ถูกแก้ครับ ช่างเราจะสามารถวิ่ง support ได้ภายใน 48 ชั่วโมงครับผม หลังจากส่งมอบงานเสร็จแล้วครับ เราจะมีตัวใบรับประกันอุปกรณ์และตัวถังครับ โดยเราจะแยกเป็นสองส่วนคือ อุปกรณ์ของเราจะรับประกัน 1 ปีตามอายุการใช้งานครับ แล้วก็ตัวถังครับเรารับประกันถึง 10 ปี ในการรับประกัน 10 ปีครับถังเราเกิดมีปัญหารั่วซึม ทางทีมช่างเราจะมาซ่อมหน้างานประเมินหน้างาน หากซ่อมเสร็จแล้วยังมีปัญหาครับ ทางเราเปลี่ยนถังใบใหม่ให้เลย ซึ่งรับประกันได้เลยครับว่าซื้อถังกับเรา มีบริการครบจบในที่เดียว หายห่วงแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับถังดีมีมาตรฐานต้อง M-TECH ครับ